สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกับครูแนนอีกแล้วนะคะใน aksononlearn ในคาบที่แล้วเราพูดถึงเรื่องอะไรจำได้ไหมเอ่ย เราพูดถึงโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาใช่ไหมคะ ซึ่งเราก็ดูไปสองวิธีเนาะ ก็คือตัวอย่างที่ใช้การบวกแล้วก็การลบในการแก้ปัญหาใช่ไหมคะ ในคาบนี้เดาได้ไหมเอ่ย เราจะดูวิธีอะไร อ่า ก็คืออีกสองอันที่เหลือก็คือการคูณและการหารนั่นเองสำหรับเนื้อหาวันนี้นะคะจะอยู่ในหนังสือคณิตศาสตร์ป .สี่ เล่ม สอง ของอักษรนะ นักเรียนสามารถเปิดดูไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ ในหน้า หนึ่งร้อยสามสิบสอง นะอ่าเรามาดูที่ตัวอย่างที่ หก กันเลยนะคะ ตัวอย่างที่ หก นะ โจทย์บอกว่า แม่ตัดเสื้อตุ๊กตาหนึ่งตัวนะคะ ใช้เวลา หนึ่งชั่วโมง สิบ นาทีอ่าถ้าแม่ตัดเสื้อตุ๊กตา แปด ตัวนะคะ จะใช้เวลานานเท่าไหร่อ่าหนึ่งตัวเนี่ยตัดเสื้อหนึ่งตัวใช้เวลา หนึ่งชั่วโมง สิบ นาทีใช่ไหมคะอ่าแล้วก็ตัด แปด ตัวใช้เวลาเท่าไหร่ ถ้านักเรียนลองคิดเนาะมันก็เหมือนกับว่าเราเอา หนึ่งชั่วโมง สิบ นาที บวก หนึ่งชั่วโมง สิบ นาที บวก หนึ่งชั่วโมง สิบ นาทีทั้งหมด แปด ตัวใช่ไหมคะ เท่ากับจำนวนเสื้อเนาะเพราะฉะนั้นการบวกที่ตัวเลขซ้ำๆกันตัวเลขที่เท่ากันก็คือการคูณนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ใช้การคูณนะคะอ่ะเราก็เริ่มแสดงวิธีทำกันเลย แยกหน่วยให้ชัดเจนเนาะข้อนี้เป็นหน่วยชั่วโมงหน่วยนาทีนะคะ แม่ตัดเสื้อตุ๊กตาหนึ่งตัวใช้เวลา หนึ่งชั่วโมง สิบ นาทีนะคะ แล้วก็ตัดเสื้อไป แปด ตัว เราก็จะคูณนะแบบที่เราเคยคูณเนาะอันนี้ก็เช่นเดิมนะคะ เราจะคิดแยกกันเนาะหน่วยนาทีก็หน่วยนาทีเนาะชั่วโมงก็ชั่วโมงสำหรับในหน่วยนาทีเนี่ยก็คือ สิบ คูณ แปด นั่นเอง สิบ คูณ แปด ได้ แปดสิบ ใช่ไหมคะอ่าแล้วก็ในส่วนของชั่วโมงก็คือ แปด คูณ หนึ่ง นั่นเอง ซึ่งมีค่าเท่ากับ แปด นะอ่าเพราะฉะนั้นแม่ใช้เวลาไป แปด ชั่วโมง แปดสิบ นาทีใช่ไหมคะอ่าแต่ว่าจากความสัมพันธ์นะ ความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยนาทีกับหน่วยชั่วโมง นักเรียนจำได้ไหมคะ ความสัมพันธ์นี้ หกสิบ นาทีเท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมงอ่านาทีของเราที่เราคิดได้เนี่ยมันเป็น แปดสิบ นาที แสดงว่ามันต้องเกิน หนึ่ง ชั่วโมงไปแล้วใช่ไหมคะอ่าเรามาแปลงตรงนี้กันก่อนนะ แปลง แปดสิบ นาทีตรงนี้ให้อยู่ในรูปของหน่วยชั่วโมงกันก่อนนะคะ ซึ่งนักเรียน ใช้การหารได้นะ แปดสิบ หาร หกสิบ นะคะ แปดสิบ ก็คือนาทีของเราเนาะ นาทีที่เรามี หกสิบ ก็มาจากความสัมพันธ์ หกสิบ นาทีเท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ซึ่งพอเราหารแล้วเนี่ย เราก็จะได้ผลหารเป็น หนึ่ง แล้วก็เป็นเศษ ยี่สิบ นะคะ แสดงว่า แปดสิบ นาทีเนี่ย ก็คือ หนึ่ง ชั่วโมงกับ ยี่สิบ นาทีนั่นเอง ซึ่งพอเราแปลงหน่วยนาทีให้เป็นหน่วยชั่วโมงได้แล้วเนี่ย เราก็จะเอาหน่วยชั่วโมงที่เราแปลงได้นะคะ ไปรวมกับผลคูณของเรา ซึ่งผลคูณในหน่วยชั่วโมงเนี่ยคือ แปด แปด ชั่วโมงรวมกับ หนึ่ง ชั่วโมงก็คือ เก้า ชั่วโมงนั่นเอง ในส่วนของนาทีก็คือ ยี่สิบ นาที เพราะฉะนั้นถ้าแม่ตัดเสื้อตุ๊กตา แปด ตัวนะคะ แม่จะใช้เวลา เก้า ชั่วโมง ยี่สิบ นาที อ่า ตัวอย่างที่หกเนี่ยเราใช้การคูณใช่ไหมคะ อ่า ตัวอย่างที่เจ็ด ตัวอย่างที่เจ็ดนักเรียนลองเดาไปก่อนนะ แต่ว่าลองมาอ่านโจทย์กันก่อนว่าสิ่งที่เดาตัวเองจะเดาถูกหรือเปล่า ภายในเวลา สาม วันนะคะ จอยใช้เวลาอ่านหนังสือ หนึ่ง ชั่วโมง สิบห้า นาที จอยใช้เวลาในการอ่านหนังสือเฉลี่ยวันละเท่าไหร่ คำว่าเฉลี่ยก็คือทั้ง สาม วันเนี่ยอ่านเท่าๆกันใช่ไหมคะ อ่า อ่านเท่าๆกันเหมือนกับแบ่งกลุ่มย่อยๆใช่ไหม แบ่งกลุ่มย่อยๆนักเรียนต้องคิดถึงการหารค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ใช้การหารเนาะ อ่ะ จอยใช้เวลาในการอ่านหนังสือ เจ็ดสิบห้า นาที อ้าว ทำไมไม่เห็นเหมือนตัวเลขที่โจทย์บอกเลย โจทย์บอก หนึ่ง ชั่วโมง สิบห้า นาทีไม่ใช่หรอ อ่า เราเปลี่ยนหน่วยค่ะนักเรียน เปลี่ยนหน่วยชั่วโมงกับนาทีตรงนี้เนี่ยให้กลายเป็นหน่วยนาทีอย่างเดียวเนาะ ซึ่งจากความสัมพันธ์ หนึ่ง ชั่วโมงเท่ากับ หกสิบ นาที อ่า เราก็เอา หกสิบ นาทีนะ ไปรวมกับ สิบห้า นาที เพราะฉะนั้นจอยใช้เวลาอ่านหนังสือไป เจ็ดสิบห้า นาทีนั่นเอง เขาใช้เวลากี่วันคะในการอ่าน ใช้เวลา สาม วันใช่ไหม อ่า เราก็จะมาหารกันเนาะ โดยตัวอย่างนี้นะใช้การหารสั้นนะคะ โดยมี เจ็ดสิบห้า เป็นตัวตั้ง แล้วก็มี สาม เป็นตัวหาร พอหารออกมาแล้วได้ผลหารเป็น ยี่สิบห้า นะคะ แสดงว่าจอยใช้เวลาในการอ่านหนังสือเฉลี่ยวันละ ยี่สิบห้า นาทีนั่นเอง เราพูดถึงการคูณและการหารใช่ไหมคะ ในการแก้โจทย์ปัญหาที่เกี่ยวกับเวลา อ่า เราจะมาลองทำโจทย์กันบ้างนะ ซึ่งโจทย์ในวันนี้นะคะ อยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ ป สี่ เล่ม สอง ของอักษรนะคะ ให้ทุกคนเปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะ ข้อ ห้า นะคะ อ่ะมาอ่านโจทย์กันก่อนเลย นิดหน่อยนะคะ ประกอบจิ๊กซอว์นะ บ้านตุ๊กตาหนึ่งหลังเนี่ย ใช้เวลา หนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาที ถ้านิดหน่อยประกอบจิ๊กซอว์บ้านตุ๊กตาสามหลังนะคะ โดยทุกหลังใช้เวลาเท่ากัน จะใช้เวลานานเท่าไหร่ อ่า นักเรียนว่าข้อห้าเนี่ย ใช้วิธีอะไรในการแก้ปัญหาคะ อันแรกเลยคือต่อต่อจิ๊กซอว์เนี่ย เป็นบ้านตุ๊กตาสามหลังใช่ไหมคะ แต่ละหลังใช้เวลาเท่ากันไหมคะนักเรียน โจทย์บอกว่าใช้เวลาเท่ากันนะ โดยแต่ละหลังเนี่ยใช้เวลา หนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาที หลังแรก หนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาที หลังที่สองก็ หนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาที หลังสุดท้ายก็ หนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีใช่ไหมคะอ่าเราเอาสามหลัง เอาเวลาที่ต่อสามหลังเนี้ยมารวมกัน รวมกันคือการบวกใช่ไหม ซึ่งนักเรียนเอาสามจำนวนนี้บวกกัน จำนวนทั้งสามนี้หน้าตาเหมือนกันไหม มาเหมือนกันใช่ไหมคะ คือหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาที การที่เราเอาจำนวนที่เหมือนกันมารวมกันก็คือการคูณนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อห้าใช้การคูณนะคะ อ่า เรามาเริ่มทำกันเลย วิธีทำแยกหน่วยให้ชัดเจนเหมือนเดิมนะคะ หน่วยชั่วโมง หน่วยนาทีเนาะ อ่า นิดหน่อยนะ ต่อบ้าน ต่อ ต่อ ต่อจิ๊กซอว์เนาะ ต่อจิ๊กซอว์บ้านนะคะ หนึ่งหลัง ใช้เวลา หนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีใช่ไหมคะ อ่า นิดหน่อย ประกอบจิ๊กซอว์กี่หลังคะ สามหลังเนาะ สามหลังนะ อ่า เราใช้การคูณนะคะ อ่า จะใช้เวลานานเท่าไหร่ อ่า เราก็เริ่มคูณกันเลย โดยเราจะคูณในหน่วยนาทีก่อนนะคะ ในหน่วยนาทีเนี่ยก็คือ สี่สิบห้า คูณ สาม นะ อ่ะ เรามาเริ่มคูณเลย สาม คูณ ห้า ได้ สิบห้า ใช่ไหมคะ ก็ต้องใส่ ห้า แล้วทด หนึ่ง ใช่ไหม ต่อมา สาม คูณ สี่ เป็น สิบสอง สิบสอง บวกตัวทด หนึ่ง เป็น สิบสาม อ่า เพราะฉะนั้นในส่วนของนาทีก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นาทีใช่ไหมคะ จากนั้นเราไปคูณกันในหน่วยชั่วโมงค่ะ ก็คือ สาม คูณ หนึ่ง นะคะ ได้ สาม แสดงว่าใช้เวลาในการต่อจิ๊กซอว์บ้านสามหลังเนี่ย สาม ชั่วโมงกับอีก หนึ่งร้อยสามสิบห้า นาทีใช่ไหมคะ แต่ว่า หนึ่งร้อย สามสิบห้า นาทีเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของหน่วยชั่วโมงได้ใช่ไหมคะอ่าจากความสัมพันธ์อะไรนะ หนึ่ง ชั่วโมงเท่ากับ หกสิบ นาทีใช่ไหมคะ นักเรียนสามารถใช้การหารได้นะอ่าอันนี้เราแอบทดนิดนึงเนาะก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะคะ หาร หกสิบ ใช่ไหมคะ ได้ผลหารเป็นเท่าไหร่เอ่ย ได้ผลหารเป็น สอง ใช่ไหมคะ เพราะว่า สอง คูณ หกสิบ เนี่ยได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ แล้วเหลือเศษเท่าไหร่คะ เหลือเศษ สิบห้า นั่นเองอ่าเพราะฉะนั้น ได้ว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า นาที เท่ากับ สอง ชั่วโมงใช่ไหมคะ กับอีกนาที สิบห้า นาทีนั่นเองอ่าอันนี้คือการทดเลขของเราเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอา สอง ชั่วโมงนะ ที่เราเพิ่งแปลงได้นะคะ ไปรวมกับ สาม ชั่วโมงที่เรามีตอนแรก คิดเป็นเท่าไหร่เอ่ย สามบวกสองได้ ห้า นะคะ แล้วในหน่วยนาทีก็คือ สิบห้า นาทีนั่นเอง อ่า อันนี้หรือเนาะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย นิดหน่อยใช้เวลาเท่าไหร่คะ ใช้เวลาไป ห้า ชั่วโมงเนาะ กับอีก สิบห้า นาทีนะคะ อ่า ข้อ ห้า เนี่ยใช้การคูณใช่ไหมคะ เราไปต่อกันที่ข้อถัดไปเลยนะ ข้อถัดไปจะอยู่ในหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะคะ ก็คือข้อ เจ็ด นะ อ่ะ เรามาอ่านโจทย์ไปกันก่อนนะ นภานะคะ ร้อยพวงมาลัยหนึ่งพวงใช้เวลา สิบสอง นาที ซึ่งแต่ละพวงใช้เวลาเท่ากัน ถ้าใช้เวลาทำ สาม ชั่วโมง นภาจะร้อยพวงมาลัยได้กี่ กี่พวงนะคะ อ่า นักเรียนลองคิดดูนะว่าใน สาม ชั่วโมงเนี่ย เราก็แบ่งออกเป็นทีละ สิบสอง นาที สิบสอง นาทีใช่ไหมคะ เพราะว่า สิบสอง นาทีเนี่ยเราจะทำได้หนึ่งพวง อ่า แบ่งเป็นกลุ่มย่อยๆอย่างนี้ก็ต้องคิดถึงการหารนั่นเอง อ่า วิธีทำ นะคะ นภา ใช้เวลา ทำ สาม ชั่วโมงใช่ไหมคะ สาม ชั่วโมงเนี่ยขอเปลี่ยนให้เป็นหน่วยนาทีก่อนนะ เพื่อให้เป็น หน่วยเดียวกันกับ เวลาที่นภาใช้ทำพวงมาลัยนะคะ ซึ่ง สาม ชั่วโมงคิดเป็นกี่นาทีคะนักเรียน สาม ชั่วโมง ถ้าเราต้องการคิดเป็นนาทีเราก็เอา หกสิบ มาคูณใช่ไหม สาม คูณ หกสิบ ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ เพราะฉะนั้น สาม ชั่วโมงเนี่ยก็คือนภาใช้เวลาทำพวงมาลัย หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีนั่นเอง อ่า นภา ร้อย มาลัย หนึ่งพวง ใช้เวลา สิบสอง นาทีนะคะ เราก็จะมาหารกันใช่ไหมเอ่ย ซึ่งนักเรียนสามารถใช้การหารสั้นหรือว่าหารยาวก็ได้ อ่า ครูแนนขอเขียนเป็นหารยาวนะคะ ทุกคนจะได้ค่อยๆดูแล้วก็ค่อยๆเข้าใจไปพร้อมๆกันเนาะ อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ หาร สิบสอง ใช่ไหม อ่า สิบสอง คูณหนึ่ง ได้ สิบสอง ใช่ไหมคะ อ่า เราก็เอา สิบแปด ลบ สิบสอง ได้ หก เนาะ ดึง หก ลงมานะคะ แล้วก็ สิบสอง คูณ ห้า ได้ หกสิบ นะคะ อ่า หารลงตัวพอดี เพราะฉะนั้น นภาจะร้อยได้กี่พวงคะ นภา จะร้อยพวงมาลัย ได้ อ่า ผลหารคือ สิบห้า เพราะฉะนั้นร้อยได้ สิบห้า พวงนั่นเอง อ่า เรียบร้อยแล้วโจทย์การคูณแล้วก็การหารที่เราได้ฝึกทำกันไปในวันนี้ เป็นยังไงบ้างคะกับโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาในส่วนของการคูณและก็การหารที่เราได้ฝึกทำกันไปในคาบนี้ อ่า ถ้าเราเปรียบเทียบกับการบวกลบเนาะ โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาที่เราได้ฝึกทำกันไปคาบที่แล้วเนี่ย นักเรียนก็จะเห็นว่าก็ไม่ได้ยากง่ายต่างกันเท่าไหร่นะ นักเรียนต้องอ่านโจทย์ให้เข้าใจใช่ไหมคะ และนอกจากนั้นนะ นักเรียนทุกคนจะต้องเข้าใจพื้นฐานนะ ของการบวกลบคูณหารนะคะ เพื่อที่ว่านักเรียนอ่านโจทย์หรือว่าเจอโจทย์ปุ๊บเนี่ย อ่า คอนเซปต์ของขั้นตอนต่างๆจะได้เข้ามาในหัวของนักเรียนเลย นักเรียนจะได้ อ่า ข้อนี้อ่านโจทย์ปุ๊บรู้เลยต้องใช้การบวก ข้อนี้ต้องใช้การคูณนะคะ เป็นต้นแบบนี้ อ่า ถ้าอยากเก่งแบบนี้นะ นักเรียนก็ต้องฝึกทำโจทย์เยอะๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ป สี่ เล่มสอง ของอักษร หรือว่าจะเป็นหนังสือแบบฝึกหัด ป สี่ เล่มสอง ของอักษรนะคะ สำหรับคาบนี้คุณแอนฝากไว้เท่านี้นะคะ เราพบกันใหม่คาบหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education